สวัสดีชาวเมอริเชียนสวัสดีชาวออนไลน์ทุกท่านครับผมโอมMerrisMan นะครับวันนี้มาพร้อมกับน้ำแร่น้ำด่างเมอริสน้ำอัลคาไลน์ของเรานะฮะ หลายคนสอบถามกันเข้ามาแล้ว แล้วก็ได้มีโอกาสได้ดื่มนะครับ ปรับสมดุลให้กับร่างกายนะครับเขาเรียกว่าปรับสภาวะความเป็นกรดในร่างกายของเราเนี่ยให้มันน้อยลง เพราะว่าสภาวะความเป็นกรดในร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นเหตุให้เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ วันนี้ถ้าเกิดเราอยากมีสุขภาพดี เราต้องสร้างสมดุลภายในร่างกายของเราก่อนนะครับเพราะฉะนั้นน้ำอัลคาไลน์ก็จะมีส่วนช่วยมากของเรามี 9.5 pH นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันดีอย่างไร และวันนี้คำถามที่ถามเข้ามานะครับคือเรื่องของผิว บางคนบอกว่าตอนนี้เป็นผิวแห้ง ผิวขาดน้ำถ้าเกิดว่าดื่มน้ำด่างเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ผิวดูดีขึ้นไหมนะฮะเอามาตอบคำถามกันนะครับผิวเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าวันนี้เวลาเราไปไหนเนี่ยใครๆก็ต้องมองหน้ามองตาเราก่อนใช่ไหมเกิดเรามีผิวดีผิวชุ่มชื้น ผิวมีออร่ามีน้ำมีนวลใครๆก็อยากจะมองถูกต้องไหมฮะนะแต่ทีเนี้ยคนที่มีปัญหาผิวก็เยอะเหมือนกันนะครับ ผิวเนี่ยปัญหาหลักๆของผิวเนี่ยก็คือผิวแห้งนะครับผิวแห้งกับผิวขาดน้ำนะครับผิวแห้งเนี่ยมันเกิดจากเจ้าตัว เขาเรียกว่ามันอยู่ส่วนบนเนี่ยเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าส่วนบนของผิวหนังของเรานะครับเขาเรียกต่อมไขมันนะครับต่อมไขมันเนี่ยมันจะผลิตซีบัมนะครับซีบัมก็คือน้ำมันธรรมชาตินะครับดังนั้นคนที่ผิวไม่แห้งเนี่ยก็จะมีพวกเจ้าตัวซีบัมเนี่ยเป็นน้ำมันธรรมชาติของเราอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเรื่องการผลิตร่างกายผลิตไม่เพียงพอเนี่ยนะครับ ซีบัมมันน้อยเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะผิวแห้งได้เหมือนกัน หรือบางครั้งเนี่ยเกิดจากภาวะสุขภาพ เช่นคนที่เป็นไฮโปไทรอยด์นะครับ คนที่มีภาวะไทรอยด์ต่ำอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีผลเหมือนกันที่จะทำให้ซีบัมเนี่ยผลิตออกมาได้น้อยนะครับส่วนคนที่ผิวขาดน้ำนะครับง่ายๆครับผิวขาดน้ำคือผิวที่ขาดความชุ่มชื้นนะผิวที่ขาดความชุ่มชื้นเลย ก็ ทำให้เขาเรียกว่าเราเนี่ยจะมีปัญหาเลยนะครับมีปัญหาเยอะแยะมากมายถ้าเกิดความชุ่มชื้นนะครับมันจะเกิดการอักเสบของผิวทำให้ผิวขรุขระนะครับทำให้ผิวมีปัญหาเยอะแยะมากมายตามมานะครับซึ่งสาเหตุที่ผิวขาดน้ำเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีเซลล์อยู่เซลล์หนึ่งนะผิวหนังเราก็เรียกว่าคีราติโนไซต์คีราติโนไซต์เนี่ยเขามีหน้าที่ผลิตนะครับมีหน้าที่ผลิตสารตัวหนึ่งเรียกว่าเคราตินนะครับตัวเคราตินเนี่ยมันก็เหมือนเกราะป้องกันนะครับมันจะเก็บความชุ่มชื้นบนผิวหนังส่วนบนของเรา มันจะเก็บไว้แล้วถ้าเกิดเรามีเคราตินที่สมบูรณ์เนี่ยผิวเราจะไม่ขาดน้ำแต่เนื่องจากบางครั้งเนี่ยนะครับน้ำไม่เพียงพอ เราอาจจะดื่มน้ำร่างกายเราใช้น้ำไม่เพียงพอเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะผลิตเคราตินออกมาได้นะครับ พอไม่สามารถผลิตเคราตินออกมาได้ เราก็จะมีปัญหาเรื่องผิวขาดน้ำแล้วก็ปัญหาต่างๆก็จะตามมาเยอะแยะมากมายนะครับผิวเราก็โทรมผิวดูไม่ดีนะครับขาดเคราตินนั่นเองนะครับทีนี้สาเหตุนะครับสาเหตุหลักๆของทำให้ผิวเราขาดความชุ่มชื้นเนี่ยนะครับหรือว่าผิวขาดน้ำเนี่ยนะครับ หนึ่งเลยก็คือสภาวะสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นแสงแดด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศ ไม่ว่าจะเป็นควันรถนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะดูดเอาความชุ่มชื้นบนผิวหนังของเราเนี่ยออกไปนะครับ ดังนั้นสังเกตดูนะครับ เราอยู่ห้องปรับอากาศเนี่ยเรารู้สึกเย็นสบายครับ แต่ผิวเราจะแห้งมากๆนะครับ 2เขาบอกว่าเป็นเรื่องของพฤติกรรม เช่น คนที่ดื่มแอลกอฮอล์กาเฟอีน ดื่มชา พักผ่อนไม่เพียงพอ คนเหล่านี้เนี่ยก็จะมีลักษณะของผิวขาดน้ำเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นสาเหตุว่าผิวแห้งเกิดจากอะไรนะฮะผิวขาดน้ำเกิดจากอะไร ทีนี้เจ้าน้ำอัลคาไลน์เนี่ยที่มีค่า pH ตั้งแต่ 7 ขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันเป็นน้ำดื่มที่มีโมเลกุลเล็กนะครับ แล้วเวลาดื่มเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยนะครับในการที่จะปรับสมดุลของเรานะครับในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยนะสร้างความสมเรียกว่าสร้างความสมดุลให้กับร่างกายของเรา รวมทั้งมันจะไปเขาเรียกว่าจับตัวไขมันส่วนเกินนะครับ จับพวกโลหะหนักในร่างกายของเรา วันนี้ถ้าเกิดเราดื่มน้ำด่างนะครับวันละ 8 แก้วขึ้นไปนะครับ คุณจะมีผิวที่เกิดความชุ่มชื้นนะสบายเลยนะฮะแม้ว่าผิวน้ำมันผิวของคุณมันจะน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณดื่มน้ำด่างนะครับ มันจะช่วยให้ผิวของคุณเนี่ยเกิดความชุ่มชื้นได้อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่หลายท่านสนใจมากเกี่ยวกับผิวนะครับ อย่างผมเนี่ยเป็นคนผิวแห้งมาก่อน ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ เราจับแล้วเรารู้เลย นี่คือผิวที่มีความชุ่มชื้นจริงๆ รู้สึกดีมากๆเลยนะ เรื่องราวดีๆเหล่านี้นะครับ มีที่เมอริสอย่างแน่นอน วันนี้ถ้าเกิดใครยังไม่ดื่มรีบสั่งกันเข้ามาครับ ส่วนใครที่อยากจะทำธุรกิจสร้างรายได้กับเราก็ติดต่อเข้ามาครับ เล่าเรื่องเมอริสชีวิต happy กับโอม MerrisMan ครับ